Fundamental Analysis มีความแตกต่างกับ Technical Analysis ยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Corner Thailand นะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ นุชนะครับ และในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ สิ่งที่ผมเนี่ยได้ค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการวิเคราะห์นะครับตัวกราฟนะครับ หรือว่าวิเคราะห์ราคานะครับของสินทรัพย์นะครับ ด้วยวิธีการ Fundamental Analysis นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งนะครับว่าวิธีการวิเคราะห์แบบพื้นฐานของสินทรัพย์นั่นเองนะครับโอเคนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับหลักๆเลยนะครับ ก็คือวิธีการแบบ Fundamental นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ เมื่อตอนท้ายคลิปตัวเก่านะครับ ก็คือวิธีการเทรดแบบ Fundamental เนี่ยจะเหมาะกับการเทรดในระยะยาวนะครับ เพราะว่า ในการวิเคราะห์แบบ Fundamental เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ ในการที่จะ เข้าไปนะครับสำรวจนะครับทำการรู้จักทำความรู้จักนะครับกับตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะมากได้นะครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้มีบัญชีนะครับสำหรับการเทรดนะครับ binary option นะครับ forex นะครับหรือว่าจะเป็นคริปโตนะครับในแพลตฟอร์ม iqoption นะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อที่จะสมัคร iqoption นะครับแล้วก็ทำกำไรด้วยกันนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการวิเคราะห์นะครับแบบ Fundamental ต่อไปเลยนะครับโอเค ไปชมกันเลยครับโอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ทำเป็นสไลด์นะครับเบื้องต้นนะครับเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมองภาพได้ง่ายมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับวิธีการวิเคราะห์นะครับแบบ Fundamental Analysis นะครับก็คือการวิเคราะห์นะครับเชิงลึกนะครับถึงตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็การบริหารจัดการนะครับตัว management นะครับผู้บริหารเนี่ยเป็นใครนะครับเป็นใครประวัติบริษัทมายังไงนะครับผู้ก่อตั้งเนี่ยใครก่อตั้งนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์เนี่ยของบริษัทเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมีทิศทางเป็นแบบไหนนะครับซึ่งจะถือได้ว่า วิธีการวิเคราะห์แบบ Fundamental เนี่ยก็คือวิธีการที่แบบเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นเจ้าของบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องวิเคราะห์แบบลึกถึงลูกถึงคนจริงๆนะครับโอเคแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะฮะก็คือ ตัว Fundamental นะครับเหมาะกับการลงทุนระยะยาวนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับในการวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวบริษัทนะครับที่เราจะมักนะครับใช้วิธีการวิเคราะห์แบบ Fundamental นะครับพวกนี้เนี่ยก็มักจะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น Facebook นะครับ Microsoft นะครับ Tesla นะครับ Apple นะครับต่างๆนะครับบริษัทใหญ่ระดับโลกเนี่ยก็จะเหมาะกับการที่เราวิเคราะห์พวกนี้แหละครับวิเคราะห์ด้วยวิธีการ Fundamental นะครับเพราะว่า การวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งบริษัทยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ย ข้อมูลที่เขาอาจจะต้องเอาออกมาเนี่ยต่อสาธารณะเนี่ยจะยิ่งมากเท่านั้นนะครับเราก็ต้อง ทำความรู้จักให้มากเท่านั้นนะครับโอเคต่อไปเลยนะฮะต่อไปนะครับวิธีการวิเคราะห์แบบ fundamental นะครับก็จะประกอบไปด้วย2วิธีย่อยหลักๆนะครับนั่นก็คือวิธีการแบบ qualitative นะครับหรือว่าวิธีการแบบเชิงคุณภาพนะครับแล้วก็ quantitative นะครับหรือว่าวิธีการเชิงปริมาณนั่นเองนะครับในส่วนของ qualitative นะครับหรือว่าเชิงคุณภาพนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นชุดข้อมูลนะครับที่สามารถบ่งบอกเราได้นะครับถึงคุณภาพนะครับแล้วก็มาตรฐานต่างๆนะครับของสินทรัพย์ ในตัวนั้นนะครับที่เราจะทำการลงทุนนะครับอย่างเช่นผู้บริหารคือใครนะครับตัว business model เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับโอเคต่อไปเลยนะฮะต่อไปเนี่ยก็คือ quantitative นะครับ quantitative เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขนะครับหรือว่าเชิงปริมาณนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวัดได้นะครับก็คือเราสามารถที่จะดูได้นะครับเป็นข้อมูลสถิติต่างๆนะครับอย่างเช่นรายรับรายจ่ายนะครับเป็น cash flow นะครับของบริษัทนะครับ เป็นมายังไงบ้างนะครับมีการใช้จ่ายไปในเรื่องอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับโอเค ในส่วนของ qualitative นะครับ fundamental นะครับหรือว่าการวิเคราะห์นะครับแบบ คุณภาพนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับก็คือ business model นะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัว business นะครับหรือว่าตัว โปรเจกต์นะครับหรือว่าตัวสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนเนี่ยเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็ มีที่มาที่ไปยังไงนะครับทิศทางในองค์กรเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ค้าขายยังไงบ้างนะครับแผนต่อไปในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้ในทิศทางไหนนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่นตัวที่ผมให้ดูรูปนะครับก็คือ McDonald's นะครับ McDonald's เนี่ยก็คือเขาเนี่ยขายฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมครับซึ่งตัวฟาสต์ฟู้ดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่นเบอร์เกอร์นะครับเฟรนช์ฟรายนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น ชิ้นส่วนประกอบนะครับหรือว่าชิ้นส่วนสำคัญนะครับในการที่จะทำให้เขาเนี่ยได้กำไรนะครับในการค้าขายนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับของบริษัทก็ว่าได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง เมื่อถ้าเกิดว่า ดำเนินการไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มนะครับเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับทำให้รายรับเนี่ยของบริษัทเนี่ยมากขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนต่างๆเนี่ยก็มองว่านี่เป็นโอกาสนะครับในการลงทุนทำให้ มีจำนวนนักลงทุนเนี่ยเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับของการที่เรามี business model นะครับที่ชัดเจนนะครับ มีแนวทางนะครับชัดเจนว่าจะไปทางไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ competitive นะครับ advantage ครับซึ่ง competitive เนี่ยก็คือในส่วนของคู่แข่งนั่นเองนะครับคือเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่าเป็น McDonald's นะครับคู่แข่งของเราเนี่ยคือใครนะครับหลักๆเลยที่เรามักจะเห็นในโฆษณานะครับก็คือ McDonald's เนี่ยจะเป็นคู่แข่งกับ ตัว Burger King นั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันนะครับอย่างเช่นเป็นเบอร์เกอร์นะครับเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเหมือนกันนะครับแต่ว่า แต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละแบรนด์นะครับก็จะมีความแตกต่างนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะต้องมั่นใจนะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเป็น เราสามารถที่จะต่อกรได้นะครับเราสามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะครับเราจะมีวิธีการแบบไหนนะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาจากตัวบริษัทต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ management นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะต้องดูให้ดีนะครับว่าการทิศทางในการบริหารงานนะครับเป็นแบบไหนนะครับผู้บริหารในองค์กรเนี่ยคือใครนะครับมีใครบ้างนะครับแล้วก็ท่าทีในการแสดงออกของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับต่อเหตุการณ์สำคัญในโลกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่า ยิ่งคนสำคัญมากเท่าไหร่เนี่ยการที่เขาแสดงออกเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากเท่านั้นนะครับก็จะมีผลกระทบต่อตัวหุ้นนะครับหรือว่าต่อตัวสินทรัพย์ที่เราถือเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นในกรณีที่แบบหลายๆกรณีหลายๆครั้งนะครับอย่างเช่นตัวเจ้าของบริษัทเนี่ยออกมาพูดถึงนะครับหรือว่าออกมาให้ความคิดเห็นโดยที่แบบไม่ได้คิดถึงตัวบริษัทนะครับทำให้วันต่อมาเนี่ยตัวบริษัทนะครับหุ้นนะครับของบริษัทเนี่ยมี ลดลงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะครับแล้วก็เป็นข้อควรที่ต้องระวังนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง ศึกษาให้ดีนะครับว่าใครเป็นผู้บริหารนะครับเขาเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นแบบไหนนะครับมีท่าทีเป็นแบบไหนนะครับต่อเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับต่อการที่เราจะถือสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะครับโอเคเพราะว่า หลักการถือแบบ fundamental เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็คือการถือแบบระยะยาวนั่นเองนะครับซึ่งก็เราจะต้องทำการวิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนที่เราจะถือนะครับโอเคต่อไปเลยนะครับต่อไปเนี่ยก็คือวิธีการวิเคราะห์แบบ quantitative นะครับ fundamental นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิเคราะห์การวิเคราะห์นะครับแบบเชิงปริมาณนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้นะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้า Google แล้วก็ search ได้นะครับรวมถึงในเว็บของ iqoption ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในเว็บของ iqoption เนี่ยเขานะครับได้อัปเดตนะครับเว็บไซต์นะครับตัวใหม่นะครับก็คือจะมีในส่วนของเป็นประวัตินะครับของบริษัทนะครับ ที่เป็นหุ้นใหญ่ๆนะครับของ ระดับโลกนะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ quantitative นะครับ fundamental เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย balance sheet นะครับก็คืองบการเงินนะครับแล้วก็รายรับรายจ่ายนะครับ cash flow ต่างๆนะครับของบริษัทนะครับที่เราจะถือนะครับว่า เขาเนี่ยทำการลงทุนไปตรงไหนนะครับแล้วก็รายรับเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ขาดทุนไหมนะครับปีที่ผ่านมากำไรเท่าไหร่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับโอเคซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไป search ได้นะครับตาม Google นะครับก็คือพิมพ์ชื่อบริษัทแล้วก็พิมพ์ data sheet หรือว่าพิมพ์เป็น Balance Sheet ได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในเว็บไซต์ของ iqoption นะครับว่าดูยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของ iqoption นะครับโอเคผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูตรงนี้นะครับกดที่สำหรับนักลงทุนนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นแท็บลงมานะครับก็จะมีในส่วนของข่าวนะครับสินทรัพย์นะครับกลุ่มหุ้นตามหมวดหมู่นะครับอุตสาหกรรมนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นหุ้นนะครับเป็นหรือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับระดับโลกนะครับที่จะมีให้เราเนี่ยได้เลือกศึกษานะครับเราก็สามารถเข้ามาศึกษาแบบคร่าวๆนะครับแบบเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของ iqoption ด้วยเช่นกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเป็นบริษัทตัวนี้นะครับบริษัท Blue Chip ด้าน IT และอินเทอร์เน็ตนะครับเราเข้าไปดูกันครับ ก็จะประกอบไปด้วย 11 บริษัทนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเป็นMicrosoft นะครับเป็น Nvidia นะครับเป็น PayPal นะครับ Alphabet นะครับหรือว่า Google นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Salesforce นะครับ Adobe นะครับ System Alibaba Group นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับว่ารายละเอียดของบริษัทเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับเดี๋ยวผมเรา ลองเข้าไปดูตัวนี้นะครับก็คือเป็น Microsoft Corporation นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีเป็นภาพรวมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ตัว Microsoft เนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็เราสามารถกดที่เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ เขาก็จะบอกไว้นะครับก็คือเป็นประวัติอย่างคร่าวๆนะครับว่า ตัว Microsoft เนี่ยก่อตั้งเมื่อไหร่นะครับตัวนี้ก็จะบอกนะครับว่าก่อตั้งเมื่อ 1975 นะครับผู้ก่อตั้งนะครับ CEO นะครับ CEO คนปัจจุบันนะครับก็คือซาเทียนะครับนาเดลล่านะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะอ่านถูกนะฮะโอเคซึ่งเป็นอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็เป็นภาคธุรกิจ Information Technology นะครับหรือว่า IT นั่นเองนะครับประเทศที่ครับที่ ตั้งอยู่ปัจจุบันนะครับก็คือเป็น United States นะครับหรือว่าอเมริกานั่นเองนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดนะครับของ Microsoft เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับรายได้นะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับเป็นคร่าวๆนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft โดยตรงได้นะครับโอเคและนอกจากนี้นะครับของนอกจากที่เราจะดูประวัตินะครับของตัวหุ้นนะครับตัวนี้ได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดูวิธีการวิเคราะห์ได้นะครับว่า วิเคราะห์เนี่ยตัวนี้เนี่ยรายได้นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ การคาดการณ์เนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า ราคานะครับหรือว่ารายได้ที่แท้จริงนะครับที่ออกมานะครับ ค่อนข้างจะมากกว่านะครับรายได้คาดการณ์นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกได้นะครับว่าตัวบริษัทเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับมีความเข้มแข็งนะครับตัวบริษัทเนี่ยเหมาะกับการลงทุนในระยะยาวนะครับอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าสังเกตจากตัว สถิตินะครับที่ผ่านมานะครับประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีการบอกนะครับถึงจุดแข็งจุดอ่อนนะครับของตัวบริษัทนะครับของ Microsoft เนี่ยจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็โอกาสแล้วก็สิ่งอันตรายของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถที่จะมาอ่านตรงนี้ได้นะครับ โอเคผมก็ถือว่าใน iqoption เนี่ยก็ให้ข้อมูลได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป search เพิ่มเติมได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับใน Google นะครับโอเคนะครับ อ่ะผมก็หวังว่าวันนี้นะครับก็เพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจตัววิธีการ วิเคราะห์นะครับแบบพื้นฐานนะครับหรือว่า Fundamental Analysis มากขึ้นนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะนำนะครับวิธีการวิเคราะห์ในคลิปนี้นะครับไปใช้กับวิธีการเทรดนะครับของเพื่อนๆในอนาคตนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่สนใจนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีบัญชีนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับเพื่อที่สมัครครับตัวบัญชีนะครับแล้วก็เข้ามาเทรดนะครับทำกำไรนะครับในแพลตฟอร์ม iqoption นะครับได้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้อะไรไปเยอะแล้วนะครับก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ